ครบรอบแต่งงาน ห้าสิบแปด ปี พีทน้ำผึ้งทองเจือสองพี่น้องพร้อมด้วยหลานๆฉลองครบรอบแต่งงาน ห้าสิบแปด ให้คุณพ่อคุณแม่อบอุ่นมาก เป็นภาพที่แฟนคลับเห็นแล้วยิ้มปลื้มใจไปด้วยเลยกับครอบครัวทองเจือ นำโดยสองพี่น้องพีท ทองเจือ น้ำผึ้งภานุชนาถทองเจือ พร้อมด้วยลูกๆหลานๆที่มารวมตัวกันอย่างพร้อมเพรียง เพื่อเป็นฉลองครบรอบงานแต่งปีที่ ห้าสิบแปด ให้กับคุณพ่อคุณแม่ ที่ตอนนี้เป็นคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายของหลานๆแล้ว บรรยากาศเป็นไปอย่างอบอุ่นมากๆ ต้องบอกว่าคุณปู่พินโย และคุณย่านิติการของหลาน เซย่ามิยาและโรเตอร์นั้นยังเป๊ะมากๆ ความหล่อความสวยยังคงปรากฏให้เห็นอย่างชัดเจนมากๆ เรียกว่า ดี เอ็น เอ ความหน้าตาดีความคมเข้มส่งต่อมาถึงรุ่นหลานเลยทีเดียว นอกจากนี้ในเฟรมภาพยังได้น้ำผึ้งทองเจือ และลูกสาวน้องไทน่าที่สวยแพ็คคู่ทั้งแม่ทั้งลูก เนี่ยได้เห็นภาพครอบครัวใหญ่ที่มากันพร้อมหน้าพี่ๆน้องๆลูกหลาน เป็นภาพที่อบอุ่นที่สุด